สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News มาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้มาเริ่มต้นอัปเดตสถานการณ์น้ำมันกันในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 15-19 ตุลาคมนี้นะคะ โดยทางปตท.คาดการณ์นะคะว่าสถานการณ์น้ำมันจะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง จากเหตุการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลางค่ะ ฝ่ายบริหารความเสี่ยงราคาและวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สรุปรายงานสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่า ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกชนิด โดยเบรนท์เฉลี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.89 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล มาอยู่ที่ 114.20 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ขณะที่เวสต์เท็กซัสค่ะเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 0.56 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล มาอยู่ที่ 91.38 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล และดูไบนะคะเพิ่มขึ้น 1.37 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล อยู่ที่ระดับ 109.86 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ นอกจากนี้นะคะราคาน้ำมันเบนซิน 95 เฉลี่ยเพิ่มขึ้น 2.83 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล มาอยู่ที่ 129.18 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนน้ำมันดีเซลเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ 1.75 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล มาอยู่ที่ 129.61 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล โดยมีปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคานะคะส่วนแนวโน้มสถานการณ์ราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคม ราคาน้ำมันจะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง จากสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลาง ระหว่างตุรกีและซีเรียที่มีความตึงเครียด และสงครามกลางเมืองในซีเรียที่ยังคงยืดเยื้อค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐาน อุปสงค์น้ำมันลดลง ขณะที่อุปทานเพิ่มขึ้น โดยสำนักงานสารสนเทศพลังงานของสหรัฐ ปรับลดคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำมันโลกในช่วง 5 ปีข้างหน้า ขณะที่ปรับคาดการณ์ปริมาณการผลิตน้ำมันโลกเพิ่มขึ้น 0.2 ล้านบาร์เรลต่อวัน มาอยู่ที่ 1.5 ล้านบาร์เรลต่อวันจากการขยายกำลังการผลิตในอเมริกาเหนือ ลิเบีย และอิรัก ในระยะสั้นนะคะ คาดว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในตลาดซื้อขายล่วงหน้า จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 112-118 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล และเวสต์เท็กซัสนะคะ จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 89-95 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนทางด้านของฮุนไดนะคะออกมาประกาศการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการแข่งขันรายการแรลลี่ระดับโลกค่ะ หรือว่า World Rally Championship นะคะท่ามกลางบรรยากาศในฝรั่งเศสค่ะ สำหรับการก้าวต่ออย่างไม่หยุดยั้งนะคะของค่ายรถยนต์ฮุนไดนี้นะคะเป็นไปตามแนวโน้มการดำเนินงานของบริษัทที่ต้องการโชว์ศักยภาพของรถมากยิ่งขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีความพยายามครั้งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อปี 2003 แล้วก็ถอนตัวไปกลางคันระหว่างการแข่งขันและในปีหน้านี้นะคะฮุนไดจะกลับมาด้วยรถยนต์ขนาดเล็กรุ่นใหม่ฮุนได i20 ที่ได้รับการปรับแต่งพร้อมตะลุยทุกเส้นทางในสนามแข่งแรลลี่ระดับโลก โดยเจ้าตัวค่ะแข่งขนาด ขออภัยค่ะ โดยเจ้าตัวแข่งคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร เทอร์โบชาร์จ ที่ยังไม่มีรายละเอียดมากมายนัก เช่นเดียวกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเกียร์ Sequential พร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันที่พร้อมสำหรับการแข่งค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Speed News ในช่วงนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ